วัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง d ิจิ t ัลฟ Form กันอีกแล้วเนาะซึ่งจากเดิมทีงาน t ะท็กอิซีก็มีการสรุปแล้วก็จะทำคลิปอสอนแล้วก็อธิบายเกี่ยวกับการกรอกแบบ d ิจิ t ัลฟ Form ไปแล้วยมี3 e p นะคะซึ่งตอนนี้เราก็จะมาอัปเดตข้อมูลกันเนาะว่าออจากตอนนั้นที่เราทำะคะ่ะเมื่อปีก่อนเนาะว่าสมรกรมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างซึ่งเราจะหยิบในส่วนของคำอธิบายประกอบ การกออกแบบรายงานประจําปีที่สมัญกรเขาจัดทําขึ้นมาใหม่นะคะว่าจากคําอธิบายเดิมที่เขาเคยจัดทาไว้เมื่อปีก่อนกับปีนี้มีความแตกต่างกันข้อไหนบ้างข้อที่1นนะคะซึ่งจากเดิมมาตรา713ก่อนหน้านั้นก็คือจะมีระบุไว้ว่าบริษัทที่มีหน้าที่ยื่นนะคะจะมีรายได้ไม่น้อยกว่า200ล้านบาท กฎกระทรวง370นี้ก็เข้ามาแก้ไขว่าจริงๆผู้มีหน้าที่ยื่นต้องมีไรายได้มากกว่า200ล้านบาทอันนี้คือสิ่งที่เห็นแตกต่างก็คือข้อความแก้ไขในส่วนของเรื่องไรายได้นะคะ 2. แบบฟอร์มแบบฟอร์มก็มีการเปลี่ยนรูปแบบเนาะมีการเพิ่มในส่วนของตัวภาษาอังกฤษเข้ามาให้ดูอินเตอร์ขึ้นนิดนึงผู้ประกอบการที่เป็น ผู้ถือหุ้นมีชาวต่างชาติเขาก็จะได้อ่านแล้วก็เข้าใจความหมายของแบบ d i s c l o s u r ั่นฟได้ก็เลยมีการแก้ไขเพิ่มเติมในส่วนภาษาอังกฤษเข้ามาและสิ่งที่เปลี่ยนแปลงชัดเจนก็คือในส่วนคอรายละเอียดอืน่นๆซึ่งปี2 0 2 4ข้อหนึ่งนะเขาก็จะมีคำถามว่าผู้ยื่นแบบรายงานมีหน้าที่ต้องจัดทำงบการเงินรวมไหมแต่ตอนนี้ปี2021แบบฟอร์มคำถามตรงนั้นจะไม่มีแล้วนะเขาจะเปลี่ยนมาเป็นว่าบริษัทเนี่ย มีหน้าที่ต้องยื่นแบบ C B C R หรือเปล่า C B C R คืออะไรถ้าอยากศึกษารายละเอียดนะคะทีมงานเราเองก็มีการจัดทําคลิปสอนเกี่ยวกับการวิเคราะห์ว่าใครมีหน้าที่ยื่นไม่ได้ยื่นบ้างแล้วมันคืออะไรไอ C B C R เนี่ยคือยังไงสามารถเข้าไปศึกษารายละเอียดได้กันที่คลิป Thai Easy Training EP7 ใครมีหน้าที่ต้องยื่นแบบรายงานข้อมูลรายประเทศ C B C R สามารถศึกษาจากคลิปนี้ได้เลยนะคะในวิดีโอนี้ก็คือเราก็จะไม่ได้อธิบายลงรายละเอียดว่าทํำยังไงต้องวิเคราะห์อะไรยังไงก็จะมีแค่สรุปคร่าวๆที่ดูว่ามันคืออะไรเฉยๆนะเดีย๋ยวส่วนรายละเอียดก็คือไปติดตามที่คลิปคลิป ep 7ได้เลยแล้วก็ในคําอธิบายนี้มีเพิ่มเคสตัวอย่างที่12เข้ามาจากเดิมมีแค่11ตัวอย่างในส่วนของการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ว่า ใครมีความสัมพันธ์บ้างที่จะต้องยื่นแบบ Disclosure Form ก็จากที่ผ่านมานะสำนักงานที่สมรสมกรเองก็มีการส,งส่งจดหมายหาผู้ประกอบการหลายๆนะคะว่าเอ้ยบริษัทคุณนะในปี63ยังไม่ยื่นแบบ Disclosure Form ซึ่งผู้ประกอบการเองก็น่าจะสับสนแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจในส่วนของการวิเคราะห์ในส่วนของมาตรา71ทวีวัตร2วงเล็บ2ในเกี่ยวกับเรื่องการถือหุ้น การมีไปถือหุ้นร่วมกันหรือในกลุ่มผู้ถือหุ้นเนี่ยเข้าไปถือหุ้นหลีกบริษัทหนึงเกิน50%ก็จะถือว่าบริษัทต่างๆเหล่านั้นมีความสัมพันธ์กับเราเราเลยมีหน้าที่จะต้องยื่นรีคอร์ดช r e f o ฟอซึ่งรายละเอียดตรงนี้ทีมทีมงานทางอ a s y เราเองก็มีจัดทำคลิปอธิบายในส่วนของการถือหุ้นวิเคราะห์กันยังไงต้องเอาอะไรมาบวก,กอะไรอันนี้สามารถไปดูรายละเอียดกันได้ที่ e a s y Training EP6 การเช็คความสัมพันธ์ DP เดี๋ยวจะมีแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างค่ะในแต่ละคลิปที่มีความเกี่ยวข้องกันสามารถไปกดลิงก์แล้วก็ไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะ,ะวันนี้ที่เราจะมาอธิบายกันจะเป็นเรื่องของ Q&A ก่อนหน้านี้สัมภารเองยังไม่มีการสรุปในส่วนของคําถาม Q&A มาให้ว่าดิโคฟฟอร์มต้องกรอกแบบยังไงซึ่งที่ผ่านมาเราก็จะใช้วิธีการ อ่านแล้วก็ทําความเข้าใจจากคําอธิบายที่ทางสมะกรเขาได้จัดทําขึ้นมาเนาะเราก็ตีความเอาซึ่งบางครั้งเราก็อาจจะตีความไม่ตรงกับสัมะกรได้ดังนั้นหลังจากที่เขามีการทํา Q&A เข้ามาทางทีมงานเราก็เลยอยากจะเอามาสรุปเป็นข้อๆแล้วก็มาวิเคราะห์กันดูว่าคําถามแบบนี้เจ้าหน้าที่ตอบแบบนี้เพราะอะไรกันทีละข้อนะคะข้อที่1เราจะมาดูเกี่ยวกับว่าใครมีหน้าที่ยื่นรีขาจะฟอร์มบ้าง คำถามที่ถามกันมาบ่อยก็คือหนึ่งบริษัทที่มีความสัมพันธ์ด้านการควบคุมแต่ว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์ด้านการถือหุ้นตามมาตรา71สิบอทวีวัดสองวงเล็บหนึ่งแล้ววงเล็บสองวงเล็บหนึ่งคือวงเล็บหนึ่งก็คือบริษัทที่ไปถือหุ้นหรือทั้งทางตรงหรือทางอ้อมเนี่ยค่ะไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบของทุนทั้งหมดวงเล็บสองก็คือผู้ถือหุ้นหรือผู้เป็นหุ้นส่วนเนี่ยเข้าไปถือหุ้นไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม กับอีกบริษัทหนงไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบหรือเปล่าซึ่งตอนนี้ที่ที่บอกว่ามีประเด็นกันก็คือจะเป็นเจ็ดสิบเอ็ดทวีวัคสองวงเล็บสองในส่งผู้ถือหุ้นเนะะี่ยค่ะตอนนี้เนาะปีหกสามผู้ประกอบการหลายรายได้รับหนังสือให้ไปยื่นเพิ่มเติมนะคะจ้ะเรามาเข้าคําถามกันเนาะว่าเออบริษัทมีความสัมพันธ์ด้านการควบคุมนะแต่ไม่ได้มีความสัมพันธ์ในส่วนของเรื่องการถือหุ้นตรงนี้เลยบริษัทยังมีหน้าที่จะต้องยื่นดีโคเชอร์ฟอร์มไหม สมกรณ์ตอบว่าบริษัทไม่มีหน้าที่ต้องยื่นแบบ De คุชชั่นฟอร์มเพราะว่าเนื่องจากทางสามกรณ์เองก็ยังไม่ได้มีการออกกฎกระทรวงที่กําหนดลักษณะวิเคราะห์ได้ว่าเอ้ยบริษัทนี้นะมีความสำคัญด้านการควบคุมการจัดการหรือด้านทุนอะไรเข้ามาให้ชัดเจนให้ผู้ประกอบการพิจารณาได้ว่าเอ้อตัวเองเนี่ยถูกบริษัทอื่นควบคุมแล้วนะไม่มีอิสระตรงนี้ละเรายังมีหน้าที่ต้องยื่นดิคุชชั่ฟอร์มพอกฎหมายยังไม่ออก เราจะตีความจาก11ทุวีวักสองวงเล็บหนึกับวงเล็บ2แค่นี้ก่อนว่าบริษัทไหนจะต้องยื่นดังนั้นในส่วนของวงเล็บสามตอนนี้ยังไม่มีกฎกระทรวงออกมารองรับก็เลยยังไม่ถูกบังคับนะคะว่าบริษัทที่ถูกควบคุมแต่ไม่มีความสัมพันธ์ในด้านการถือหุ้นอะไรต่างๆเกินไม่น้อยกว่าร้อยละห้เนี่ยมีนกชี้ต้องยื่นดังนั้นก็คือข้อนี้ก็จะถูก ตัดทิ้งไปก่อนเราจะวิเคราะห์กันแค่สองข้อดังนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยตอบมาประมาณว่าเอ้ยก็ยังไม่มีหนะ้าที่ต้องยื่นนะในข้อนี้นะคะ2ก็คือคําถามข้อ2ตัวนี้จะต่อเนื่องจากคําถามข้อที่1ก็คืออบริษัทที่มีความสัมพันธ์ด้านการควบคุมเนี่ยจะไม่อยู่ภายใต้บทบัญญัติตามมาตรา35ตรี71็สวีิและ71ตรีใช่ไหมคําตอบก็คือใช,ใช่ใช่เพราะว่า เรามีความสัพัน์ด้านการควบคุมก็จริงแต่กฎหมายมกฎกระทรวงอะไรต่างๆคือยังไม่ได้ออกมาชัดเจนว่าอะไรถึงตีความว่าบริษัทเราถูกควบคุมดังนั้นในตอนนี้เราก็คือยังไม่ต้องไปปฏิบัติตามมาตรา 35, 3ามสิบห้าตรีเจ็ดสิบทอวีและเจ็สิบีแต่ถึงแม้เราไม่ได้ไปอยู่ภายใต้กฎหมายที่บังคับในส่วนของการยื่นดีโอร์ชร์มนะเราก็ยังคงจะต้องปฏิบัติตามมาตราหก 65ทวี65ตรีในการจัดทํางบการเงินในมุมของทางภาษีอยู่เหมือนเดิมนะคะดังนั้นเพียงแต่เราไม่ได้อยู่ภายใต้กข้อบังคับส่วนนั้นแต่ว่าในมุมของการจัดทํางบการเงินเราก็ยังคงต้องอยู่ภายใต้65อยู่นะอย่าอย่าสับสนตรงนี้นะคะ3กิจการร่วมค้า joint venture จะต้องยื่นแบบ disclosure form ไหมในข้อนี้นะคะ คือจริงๆบริษัทที่เป็นจอยเวนเจอร์เขาก็ต so so ีเหมือนบริษัทเป็นบริษัทนิติบุคคลประเภทหนึ่งเนาะการวิเคราะห์ทุกอย่างก็จะเหมือนบริษัททั่วไปเลยก็มาดูกันว่าบริษัทเนี่ยมีความสัมพันธ์เจตสิทธิวิมูเล็บหนึ่งเล็บสองไหมมีผู้ถือหุ้นหรือมีการร่วมลงทุนเนี่ยเกินห้าสิบเปอร์เซ็นไม่น้อยกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นหรือเปล่าแล้วก็มีรายได้สําหรับโปรเจกต์เนี้ยเกินสองร้อยล้านไหมมีรายได้ในการที่จะมาร่วมกิจกรรมนี้เกินไหม คืออย่างตามตัวอย่างเนาะอย่างเช่นบริษัทกเนี่ยกับบริษัทขมาร่วมกันลงทุนสร้างโรงแรมด้วยกันมูลค่าไรายได้อยู่ที่ประมาณห้าร้อยล้านบาทเป็นบริษัทจอยเวนเจอร์กรขแล้วจอยเวนเจอร์กรขเนี่ยมีหน้าที่ต้องยื่นในโคเงสร้างควาไหมเราก็มาวิเคราะห์ถ้ากเนี่ยคือเข้ามาลงทุนขเข้ามาลงทุนเกินห้าสิบปอร์เซ็นโปรเจกต์นี้มีไรายได้อยู่ห้าร้อยล้านยังไง สำหรับงบการเงินที่เกิดขึ้นมากกว่าสองลา้านแน่นอนดังนั้นนะบริษัทจอยก็อขอเนี่ยมีหน้าที่จะต้องยื่นแบบ d ดี c ว o ั u r e f o ฟอถ้าผู้ถือหุ้นตรงนี้ลงทุนร่วมกันไม่น้อยกว่า50%นะคะการวิเคราะห์เหมือนกันเลยเหมือนบริษัททั่วไปเลยค่ะสรุปก็ต้องยื่นนะ4 ก็จะเหมือนกับข้อก่อนหน้านี้นะคะเดี๋ยวอันนี้เราจะมาลงรายละเอียดว่าเฮ้ยอะไรบริษัทอะไรมีความสัมพันธ์กันคําถาม,ถาม,ถามตามตัวอย่างเขาก็คือบริษัทกกับบริษัทขเนี่ยมาลงทุนในบริษัทกขไม่ใช่เจอาเรนเจอร์นะคือมาลงทุนในรูปแบบบริษัทเลยกับบริษัทกขเนี่ยด้วยทุนร้อยละห้าสิบเปอร์เซ็นก็จะมาวิเคราะห์ความสัมพันธ์ว่าเฮ้ยบริษัทไหนบ้างที่มีความสัมพันธ์กันบริษัทกกับกข มีความสัมพันธ์กันทางตรงเพราะว่าอะไรเพราะว่ากอเข้ามาลงทุนในบริษัทกอขอเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นตดังนั้นถือว่ากอมีความสัมพันธ์กับกอขอใช่และขอมีความสัมพันธ์กับกอขอไหมมีเพราะว่าถือหุ้นไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบเช่นเดียวกันต่อไปบริษัทกอบริษัทกอกับบริษัทขอละ่ะเนี่ยกอกับขอเนี่ย มีความสัมพันธ์กันไหมกกขอมีความสัมพันธ์กันหรือเปล่าเราก็มาวิเคราะห์ดูว่าเฮ้ยมีใครมาถือกอแล้วถือขอร่วมกันถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไหมก็ไม่มีไม่ม,ไม,มีไม่ได้ถูกถือหุ้นจากใครเลยไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรเพียงแค่เข้ามาถือหุ้นในบริษัทเดียวกันแค่นั้นดังนั้นจะถือว่าบริษัทกกับบริษัทขอเนี่ยไม่ได้มีความสัมพันธ์กันในด้านไหนเลยนะคะ ดังนั้นกกขอจึงไม่ใช่บริษัทที่มีความสัมพันธ์กันในการวิเคราะห์ข้อนี้นะอันนี้ก็คือคําตอบแต่ละข้อนะแต่เมื่อกี้เราสรุปให้ฟังแบบง่ายๆนะคะห้าข้อห้าการพิจารณาว่ารายได้มากกว่า200ล้านบาทเนี่ยพิจารณาจากงบอะไรงบกำไรขาดทุนหรืองบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จอื่น คำต,ตอบก็คือเราจะพิจารณาจากเฉพาะงบรายได้ตามงบกำไรขาดทุนเท่านั้นนะคะจะไม่ได้ใช้งบกำไรขาดทุนเด็ดเสร็จอ,อะไรที่เป็นประมาณการอะไรต่างๆค่ะอย่ตัวนี้เราจะไม่ได้ยึดเนาะเราจะยึดจากงบการเงินที่จัดทาที่เราใช้งบรีพอร์ตออดินนั่นเองก็คือใช้งบกำไรขาดทุนในการพิจารณาว่ามีไรายได้มากกว่าสองร้อยล้านหรือเปล่าข้อหกการพิจารณาว่ามีไรายได้มากกว่าสองร้ยล้านเนี่ยพิจารณา เป็นรอบๆบ,บัญชีหรือเปล่าคําตอบก็คือใช่นะคะเราจะดูหนึ่งรอบบัญชีของเราอย่างเช่นบริษัทอ่ะยกตัวยอย่างนเช่นบริษัทกนเนี่ยมีความสัมพันธ์กันตามเศรษฐวิววักสองวงเล็บหนึ่งหรือไม่ก็วงเล็บสองละและในปีนี้สมมติปีหกสี่เนาะมีไรายได้สอง้อยห้าสิบล้านบาทบริษัทกมีหน้าที่ต้องยื่นแบบที่เขาจะฟองพร้อมเข้าเงื่อนไขสองข้อแต่ปีห5ห้า ประมาณการปี65สมมตินะสมมติว่าเขามีรายได้รอย90ล้านบาทรายได้ลดลงแต่ความสัมพันธ์ยังมีเหมือนเดิมแต่ว่ารายได้ไม่ถึง200ล้านดังนั้นปี65ของเขาก็ไม่จําเป็นต้องยื่นแบบดิโพเชอร์ฟอร์มนะคะเราจะยืดและว,วิเคราะห์กันเป็นปีๆการยื่นแบบดิโพเชอร์ฟอร์มก็ยื่นกันเป็นรายปีถ้าปีไหนถึง200ล้านก็ยืน่นปีไหนไม่ถึงก็ไม่ต้องยืน่น สำหรับ Q&A นะคะผู้มีนี่ยื่นแบบดู q u e s t i o อ n r เดี๋ยวจะขอจบไปเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเราเข้าไปพบกันใน EP 2นะคะเกี่ยวกับการกรอกข้อมูลในส่วนกส่วนขอและก็ส่วนคพร้อมทั้งการยื่นแบบว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมและสมการตอบไระบรบ้างดี๋ยวไปพบกันใน EP 2ค่ะ EP นี้สวัสดีค่ะมาทำให้เรื่องภาษีในชีวิตของคุณเป็นเรื่องง่ายนะคะด้วยบริการของไทยอีซี่ค่ะแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ